สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้เย็นวันศุกร์ครับผมออกล่าครับพี่น้อง เอาโกงมากแปดใบครับกับด้วงอีก ด้วงอีกประมาณจาก เก้าใบครับผม มันจะมีตัวป่ะครับผม ทั้งด้วงทั้งบวง บวงใส่เน่พอใส่เน่ครับประวัติ เล่งใส่ด้วง กับเล่งใส่กงครับ อันนี้ครับไม้ขางคว้างครับปลาเข่าครับผม เอา จังไดมืออื่นสอบกับมาเบิ้งน้ำกันนะครับพี่น้อง ผมมีเวลาใส่หน่อยครับอันนี้ครับใส่กงครับผม ห้อยขวดมือขึ้นนี่ครับน่าจะเป็นขวดหู้ขวดกิน น่าจะมาอีกนะครับ จังไดกะอื่นสอบมาเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ มาไปกู้หนูครับบัดนี้ อ๋อ หกโมงจะยี่สิบแล้วครับยังไม่สว่างเลย กงกับด้วงนะครับกับบ่วงดีด มันจะได้กินปะครับ โอ้ ไฟกับเดือมากครับ ว่ามันจะแก่งพอดีก็ออกมาหอดออกมาหอดเพราะท่านได้แก่งอยู่ ใช่ปะ โอ้ดิ่งเลยครับผม ไม่มาเลยครับ มาไป หลังต่อไปครับ ไปต่อครับ ใส่ไว้นี่สามสี่อันครับ เครื่องดวงเครื่องกง ไปละ หนีไม่ได้ใส่ครับ ง่ายมองแล้ว ใส่ ตรงนี้โอ้ เดินไกล ใส่ดวงครับอยู่นี่ใส่ดวงก็ใส่กงวะ โอ้ยดวงนิ่งครับ นี่หาตัวอยากเลยบนนี้ไหม ไม่เก่า มองมาเคียงใกล้ ยินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็หนีไปไกลตา ใช่ปะ จำได้แน่หลงแน่พี่น้อง อ๋อ ไม่มีไปอย่างวะ นี่น่าจะเป็น โอ้กงกับนิ่งครับ โอ้ยหาตัวยากจังมื้อนี้ไหม เอาไปกันต่อครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ยามเลยครับ ใช่ปะ โอ้บอด เลยแล้วครับคือ เสือนอกบ่ ผมว่าผมใส่อยู่แถวนี้นะ อืมก็ไม่เห็นหมาย เออยุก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 ครับนี่เดี๋ยวหมายเจอแล้ว เอ้านี่เด้ ห้อยขวดหน่อยหนึงครับผม อ๋อยังมีตัวอยู่ดักนี่ครับหมายโอ้ยอย่างขี่รถไกลเฉย นี่ครับ ห้อยเป็นขวดหมู่บ้านนี่ครับ ผมก็เลยใส่ เนาะ หมานนะครับในตัวนึงละ ไปกันต่อครับผม ก็ใส่อีกหนึ่งวะ ผมลองใส่ดวงอยู่นะ ไปต่อครับผม ใส่แน่เลยต้อง ใส่ ใส่บวงดีดใส่ โอ้ยหลุดบัดเลยพี่น้องเอ้ยสามอัน ผมได้ขาดวะ รถครับ นี่ก็รถอันนี้ก็รถ โอ้เดี๋ยวเขาไม่เอาครับ เดี๋ยวเบิ่งดวงกับโกงก่อนฮึฮึยังเรียนอ่ะ โอ้ดวงว่าเอาเลยครับพี่น้อง น้องทองขาวว่าอยู่นี่ไหม เอามันโกงกันครับ โกงว่ามันใส่เหงียหนึ่งนะ ใช่ปะ ห้อยหมายำกิน ผมใส่ไปใส่แล้วพี่น้อง แม่งคือห้อยอีหยังยำนี่ ห้อยหนูยองนี่นี่ โอ้ยยุ่งหลายครับ เอา กงผมดิบัน กงอยู่นี่ครับผมเอาเขาครับ โอ้ยตัวหนูแม่ ลูกหนูครับ ออกซะเนาะเนาะ เนาะบ่เป็นหยังครับ ลูกหนูก็เอาไปให้ลูกน้องเลี้ยงเอา ไปกันต่อครับผม ต่อครับผม ใส่เป็นคูเป็นคูนะครับใส่กงกับใส่ดวงใส่กงกับใส่ดวง เลือกแต่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นดีเลือกเขาเอาครับ เอา จะเบิ่งดวงก่อนครับ ดวงใส่ไปขั้นบอเพิ่น โอ้นิ่งครับดวงบ่เอาเลยช่วงนี้ เออเห็นห้อยเปิดหน่อยหนึ่งผมมันว่ามันห้อยหนู ปึ๊บ กงใส่ไป อย่างนั้นมาซ้ำห้อยเก่าเพิ่นเลยครับ เพราะว่ามัน ให้คนขอมาหรอไหม สิได้ว่ากง อืมกงเดี๋ยววะ อืม เอาแล้วพี่น้อง กงผมอยู่ไสวะ กงเสียครับวันนี้อ๋อเจอแล้วครับ อ๋ออยู่ครับ ไปกันต่อครับ ต่อครับผม กงกับด้วง ใส่สะใส่ไส้ไปเลยครับ กงก็ปิดว่าพี่น้องบ่เนี่ยอ๋อปิดแบบไหนครับ กบผู้เขียดเขาเนาะบ่นี่เนาะ กงปิดแต่บ่มีโตครับ พลาดครับ นี่ยังเขาวะ บ่เขียด ใช่มันเขียดครับเอาต้องด้วงครับ ใช่ปะ ด้วงนิ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย บอกทำงานได้ด้วงมั้นี่ โอ้ มาพอห้อยหนูเดี๋ยวครับใส่ซาวซื่อๆมาคำ เนาะไปกันต่อครับผม ไปแต่ต่อจุดนี้ครับผม กล่องสั้นกล่องซ้ายกะ อดสาเบิ้งเอาครับ เป็นการหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆครับ หาหนูหา น้ำทงน้ำทา ใส่ตัวนี้ก็มีความหวังบ่มันก็ ห้าสิบห้าสิบครับใส่หมูมัวไป มันจะมีตัวบ่พี่น้อง ด้วง ด้วงขึ้นลมครับพี่น้องเอ้านั่นเจอแล้วครับ หนูยางริมตะลิ่งครับ ใส่มัวมัวครับดิ ใส่ริมตะลิง กองออกนอกรู้ครับบัดนี้ อ๋อ ว่าจะมาพอดวงครับ พอดวงครับ บ่แน่ครับเข่าครับ เฮ้ยยุ่งเข่า โอ้ยุ่งกัดครับโอ้ยโทษ ยังมีตัวอยู่ครับ เอาไปนี่ก่อนไปเอากรงกันพี่น้อง รุ่นเนี่ยกรงเข่าอย่างนี้เด้อ รุ่นเนี่ยกรงเข่านะครับ มันคือหลอดมาหอดหอดดวงได้วะ มีโตเข่ากรงไว้ สวยรู้เลยเหรอครับใช่ละ กรง กรงใส่ไปข้างข้างเอ้ากรงก็ปิดพี่น้อง โอ้กรงปิดแบบไหนบ้า กรงปิดครับ ไม่ได้ขึ้นเลนครับ โอ้ ผาดเลยครับ อืมผม ผมปิดข้างไม่ได้ปิดบนมันเข่าต่ำ ไปต่อครับผมอีกดวงสองอัน ลุ้นน้ำกันครับผม ไปลุ้นหลังสุดท้ายน้ำกันครับ เป็นไม้ป้าเข่าขางป้าคือครับ ก้อนหนานั่น ตอนเขาว่าท่านไง น้ำแห้งหนูลงยอง อืม โอ้เป็นตัด คือบ่พี่น้อง เรียบร้อยครับดวงตกน้ำพูดละ ไม่ ดวงจมน้ำอยู่ครับพูดละ เดี๋ยวผมใส่ไปนี่ ผมใส่ไปตรงนี้ครับเป็นช่องทางหน่อยๆ ผมคิดว่าเป็นช่องทางหนูยางเลย เรียบร้อยดีครับ นอนแช่น้ำสิครับ เอาถึงตัวถึงแต่ตัวบ่ใหญ่กะ ยังมีแต้มอยู่ครับวันนี้เอา สวยหรู โอ้ นี่ครับทางช่องน้อยๆเขามานี่ครับ ผมเบิ่งว่าเอ้ามันทางช่องอย่างต้น อ่ะโอเคครับไปสรุปยอดกันครับผม สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง ยังพอมีตัวครับผม กับงานด้วงสองตัวครับงานกรงสองตัว ตัวเล็กๆครับกับบ่วงดีดอีกสองตัวครับหนูทองขาวพอได้พัดกินครับ เอานี่ครับ มันๆครับผม ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้กด ซับสไครบ์ไปนะครับเนอะ เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อๆไปพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมอีสานพรานสปอร์ตครับเบิ่มหนาวัง ขอบคุณครับผมขอบคุณที่หลายครับพี่น้อง